สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Hua Seng Heng Morning News เช้าวันจันทร์ที่ สี่ พฤศจิกายน สัปดาห์ที่แล้วราคาทองคำปรับตัวขึ้น ทำ all time high แตะ สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ ดอลลาร์ ไกล สองพันแปดร้อย ดอลลาร์ ราคาทองคำปรับตัวขึ้นในวันพุธนะคะ เราก็ต่อเนื่องถึงวันพฤหัสก็ปรับตัวขึ้นทดสอบ all time high อีกครั้งหนึ่งเป็นครั้งที่สอง แต่ยังไม่สามารถผ่านขึ้นไปได้ก็มีแรงเทขายออกมาตั้งแต่วันพฤหัส ซึ่งส่วนหนึ่งก็คือราคาทองคำสปอตปีนี้ปรับตัวเพิ่มขึ้นถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้ว ทำให้มีแรงเทขายออกมา ดอลลาร์แข็งค่าขึ้น บอนด์ยูสหรัฐปรับตัวเพิ่มขึ้นเช่นเดียวกันค่ะ สำหรับวันศุกร์ราคาทองคำยังปรับตัวลงอย่างต่อเนื่อง ปิดตลาด สองพันเจ็ดร้อยสามสิบห้า ดอลลาร์ ลดลง สิบ ดอลลาร์ค่ะ ตลอดทั้งสัปดาห์ ลดลง สิบ ดอลลาร์เช่นเดียวกันค่ะ คืนวันศุกร์สหรัฐประกาศตัวเลขการจ้างงาน Non-Farm Payroll เดือนตุลาคม ตัวเลขออกมาอาจจะดูน่าตกใจนะคะ เพิ่มขึ้นเพียง หนึ่งหมื่นสองพัน ตำแหน่ง ตัวเลขตรงนี้ต่ำที่สุดเลยนับตั้งแต่ธันวาคมปี หกสาม นะคะ ตอน หกสาม เนี่ยได้รับผลกระทบจากวิกฤตโควิด แต่รอบเนี่ย ได้รับผลกระทบจากพายุเฮอริเคนสองลูกก็คือแฮร์รี่และก็มิลตัน มีการหยุดงานประท้วงของบริษัทยักษ์ใหญ่อย่าง โบอิ้ง โรงแรมฮิลตันนะคะ ทำให้ตลาดก็เลยประเมินว่าตัวเลขเดือนตุลาคมเนี่ยอาจจะนับแล้วต่ำกว่าความเป็นจริง ตอนเดือนพฤศจิกายนที่ออกมาเนี่ยอาจจะ มีการนับเพิ่มขึ้นนะคะ และตัวเลขมันก็อาจจะพุ่งสูงขึ้น ทำให้ราคาทองคำก็เลยไม่ได้ตอบสนอง ในทางบวก ปกติตัวเลขการจ้างงานออกมาต่ำกว่าตลาดคาดการไว้ ก็จะสะท้อนถึงตลาดแรงงานอ่อนแอ แล้วก็ทำให้ทองขึ้นนะคะ รอบนี้ไม่ได้ทำให้ทองขึ้น ส่วนสถานการณ์ในตะวันออกกลางนะคะ ก็มีข่าวว่าอิหร่านเนี่ยอาจจะโจมตีอิสราเอลผ่านดินแดนอิรักนะคะ อันนี้ก็เป็นการหลีกเลี่ยงการ เผชิญหน้าหรือการทำสงครามโดยตรงระหว่างอิหร่านกับอิสราเอล กองทุน เอส พี อาร์ สัปดาห์ที่แล้วขายทองคำออกมา หนึ่งจุดห้า ตันค่ะ สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ เข้มข้นสำหรับนักลงทุนทองคำนะคะ มีการเลือกตั้ง ประธานาธิบดีสหรัฐในวันอังคารที่ห้านะคะ มีการประชุมเฟดในวันพุธพฤหัส นะคะ เราจะทราบผลก็คือคืนวันพฤหัสนะคะ สำหรับการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐนะคะก็เป็นเป็นประเด็นที่ตลาดจับตามองมา สองถึงสาม สัปดาห์แล้วนะคะ เราก็ดูโพลสำรวจ คะแนนความนิยม ของสองท่านระหว่างทรัมป์แล้วก็แฮร์ริสต้องบอกว่าก็คะแนนยังสูสีกัน แต่ถ้าไปดู swing state นะคะ swing state ก็คือไม่ได้เป็นฐานเสียงของพรรคไหนแล้วก็ประชาชนยังไม่ได้ตัดสินใจว่าจะเลือกพรรคไหน ดูเหมือนว่าคะแนนนิยมของทรัมป์ จะมีคะแนนนำใน swing state ตอนนี้ตลาดก็เลยประเมินว่าทรัมป์อาจจะชนะการเลือกตั้ง ประธานาธิบดีสหรัฐรอบนี้นะคะแล้วก็ที่ผ่านมาก็ทำให้ราคาทองคำปรับตัวเพิ่มขึ้นมา สำหรับแนวโน้มราคาทองคำในช่วงต้นสัปดาห์อาจจะเคลื่อนไหวไซด์เวย์ นะคะแนวรับ สองพันเจ็ดร้อยยี่สิบสี่ ดอลลาร์ แนวรับถัดไปประมาณ สองพันเจ็ดร้อย ถึง สองพันเจ็ดร้อยสิบ ดอลลาร์ แนวต้าน สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ สองพันเจ็ดร้อยหกสิบ ดอลลาร์ สำหรับราคาทองแท่ง ขายออกของสมาคมวันเสาร์ สี่หมื่นสี่พันหนึ่งร้อย บาท ลดลง หนึ่งร้อย บาทค่ะ หลังจากสัปดาห์ที่แล้ววันพฤหัสราคาทองคำ ที่เป็นทองแท่งในประเทศทำ all time high ที่ สี่หมื่นสี่พันห้าร้อยห้าสิบ บาท แนวรับ สี่หมื่นสี่พัน บาทถ้วน แล้วก็ สี่หมื่นสามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท ถึง สี่หมื่นสามพันแปดร้อยห้าสิบ บาท แนวต้าน สี่หมื่นสี่พันสองร้อยห้าสิบ บาท และ สี่หมื่นสี่พันสามร้อยห้าสิบ บาทค่ะ คำแนะนำการลงทุนนะคะ ตอนนี้ เป็นโอกาสในการเข้าทยอยสะสมแล้ว นะคะ จุดเข้าซื้อก็ประมาณ สองพันเจ็ดร้อย ถึง สองพัน เจ็ดร้อย ยี่สิบสี่ ดอลลาร์นะคะ เป็นจุดเข้าซื้อเก็งกำไรได้ แล้วก็คิดว่าเป็นเป็นโอกาสนะคะ บางท่านบอกว่ากลัวเดี๋ยวจะตกลดราคาทองจะขึ้นตลอดนะคะ อันนี้ก็เป็นโอกาสในการเข้าเก็บ Gold Future เก็งกำไรฝั่งซื้อ สองพันเจ็ดร้อยสามสิบ ดอลลาร์ ตัดขาดทุน สองพันเจ็ดร้อยยี่สิบสี่ ดอลลาร์ Gold Life Future แนะนำซื้อ สองพันเจ็ดร้อยหกสิบ ดอลลาร์ ตัดขาดทุน สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบสี่ ดอลลาร์ เงินบาท สัปดาห์ที่แล้วต้องบอกว่าอ่อนค่าลง นะคะ ประมาณ ยี่สิบห้า สตางค์ เฉียดเฉียด สามสิบสี่ บาทแล้วนะคะ วันศุกร์ สามสิบสาม บาท เก้าสิบสาม สตางค์ ก็หลักๆก็เงินดอลลาร์ที่เดินหน้าแข็งค่าขึ้น แนวรับ สามสิบสาม บาท ห้าสิบ สตางค์นะคะ แนวต้าน สามสิบสี่ บาทค่ะ ยู เอส ดี Future แนวรับ สามสิบสาม บาท สามสิบ สตางค์ แล้วก็แนวต้าน สามสิบสาม บาท แปดสิบ สตางค์ค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามค่ะ แล้วก็ขอให้ทุกท่านโชคดีกับการลงทุนค่ะ สวัสดีค่ะ